ก่อนหน้านี้ครับเราเคยมีกากไปเทพในแบบ Anime Adventure กัน น่าเสียดายที่แบบคุณภาพขนาดนี้มันถูกปิดไปซะก่อน ส่วนตัวผมก็ว่าน่าจะเป็นเรื่องลิขสิทธิ์นั่นแหละ ใครรู้ก็คอมเมนต์มา วันนี้ผมจะมาคลายข้อสงสัยของผม เพราะณปัจจุบันนี้ครับ map แนว Tower Defense ที่มีคนเล่นเยอะที่สุดเนี่ย มันคือ Toilet Tower Defense ครับ ถ้าจะให้พูดภาษาชาวบ้านมันก็คือ skibidi toilet นั่นแหละ น้องๆหลายๆคนน่าจะรู้จักกัน แล้วก็ไม่ต้องไปสาธยายมากนะครับ เริ่มภารกิจกากไปเทพกันเลย ร้าน EBB Shop ร้านรับเติม Robux และบริการอีกพรึบ ไม่ว่าจะเป็นการกด gamepass กดผลต่างๆ มีบริการหลายแบบให้เลือกไม่ว่าจะเป็น Anime Adventure Full Battleground Blox Fruits King Legacy All Star และอีกหลายๆ map สามารถสอบถามทางร้านได้ ไม่เพียงเท่านั้นยังจำหน่ายไก่ตันราคาถูก รวมถึงรับเติม Robux ราคาที่โคตรจะถูกใน สาม โลก สามารถไปใช้บริการร้าน EBB Shop ได้ที่เพจ Facebook และเว็บไซต์ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ เปิดมาหน้าล็อบบี้เนี่ยมีคนเล่นเต็มเลยครับ แอบแวะไปส่องในช็อปนิดนึงเผื่อมีอะไรน่าซื้อ ว่าแต่ด่านแรกไปอยู่ตรงไหนวะเนี่ย ผมไม่แน่ใจนะครับว่าด่านแรกเนี่ยมันคือตรงไหน ไอเราก็เข้ามาที่ Toilet City เลย เรื่องโหมด Easy ชนะได้เงิน ห้าสิบ บาท unit หรือว่าตัวละครของผมเนี่ยก็มีอยู่แค่ตัวเดียวนะครับ Cameraman สูทขาวต่อยตึง และที่ผมพูดเนี่ยไม่ได้ล้อเลียน FiveM อะไรอย่างใดนะครับ มันต่อยตึงจริงๆ อันนี้เพิ่งเริ่มนะเนี่ยทำไมโถส้วมเยอะขนาดนี้ เกมนี้ครับเราจะได้รับบทเป็นผู้คุม Cameraman เพื่อจัดการกับพวก Skibidi ที่เป็นโถส้วม ตายแล้วหลุดไปตัวหนึ่งกด skip ไปเลยครับอย่าไปกลัว ตั้งตัวใหม่มาเก็บงานซะก่อน โอ้ยเงินหาโคตรยากเลยเว้ย ผมไล่วาง Cameraman ไว้ทุกมุมเลยนะครับ มาถึง wave สามกันแล้ว ดูซิจะมีตัวอะไรมาใหม่บ้าง มีการอัปเกรดตัวหัวมุมนิดหน่อย บวก damage ระยะและลด cooldown ผ่านหัวมุมยากหน่อยนะน้อง โอเคหลุดไปละ ถ้าจะได้ Cameraman ทั้งคลิปเนี่ยก็คงงงใช่ไหมครับ จะขอพูดชื่อตัวละครละกัน Speaker Man หรือก็คือสูทขาวต่อยตึงของเรานั่นแหละ มีแค่ตัวเดียวจะเป็นตัวไหนได้เล่า อัปเกรดไปหนึ่งป้าบ อัพตัวละครแต่ละทีนี่มือสั่นเลย เงินยุคนี้หายากแท้ วางไปอีกตัวหนึ่ง wave ที่ หก มาแล้ว เฮ้ยนี่มันตัวอะไรวะเนี่ย Spider Toilet พี่แกมากันเป็นคณะเลยครับ มาขนาดนี้ก็หลุดสิครับจะรออะไร เลือดตั้งเจ็ดร้อยเขาจะไปตีไหววะ หลังจากนั้นแหละครับ เอาเงินที่เก็บออมมาทางชีวิตวาง Speaker Man เรียงแถวเป็นโรงงานจีนเลยนะ เอาจริงๆมันเหมือนนะเนี่ย มา wave ที่ แปด ครับ เจอ Police Toilet ซะด้วย ตำรวจน่าจะไปจับโจรแล้วไปตกโถส้วม เกิดออกมาเป็น Police Toilet genius จริงๆ ผมว่าถ้าคลิปผมเนี่ยพูดเร็วเกินไปละ เดี๋ยวจะพูดช้าๆหน่อยก็แล้วกันนะ ว่าถึง wave เฮ้ยเนี่ยก็ช้าเกิน มาถึง wave ที่ สิบเอ็ด กันแล้วครับ ตอนนี้ก็ไปได้สวยเลย เพราะว่าผมเนี่ยวาง Speaker Man ไว้ครบ สิบห้า ตัวแล้ว เหลือแค่อัปเกรด ซึ่งถ้าให้พูดตามตรงนะ ไอ้ Toilet Tower Defense เนี่ยเล่นนานมาก wave ยี่สิบเนี่ยเล่นมาเกือบ ยี่สิบ นาทีแล้วเนี่ยแต่ในที่สุดบอส Toilet ก็โผล่มา ตัวโคตรใหญ่ เดี๋ยวนะ มันแปลกๆละ เหมือนว่า Speaker Man เนี่ยผมจะเอาไม่อยู่นะครับ ก็เลยต้องขายตัวข้างหน้า เพื่อไปวางข้างหลังแล้วก็ไปอัพใหม่ วงจรแบบนี้วนไปเรื่อยๆ บอกเลยว่าโคตรเหนื่อย มันก็มาเร็วเกิน ผมต้องเร่งมือแล้วล่ะครับ ขายตัวข้างหน้าเพื่อมาวางตัวข้างหลัง แล้วก็มาอัปเกรดอีกที ปวดหัวแท้ แต่ว่าในท้ายที่สุดแล้ว ในการเล่นตาแรกของผมเนี่ยก็สามารถจัดการบอส Toilet ไปได้ ไม่หมูเลยงานนี้ สงสัยต้องไปหาตัวเพิ่มเลยล่ะครับ รีบกดกลับไปที่ล็อบบี้ทันทีไหนไปดูกาชาเกมนี้หน่อยสิ เห็น rate แล้วก็คือแบบว่ารู้ชะตากรรมตัวเองทันทีอ่ะกดไปหนึ่งรอบอืมได้ uncommon มาก็ไม่ได้แย่นะลองไปใช้ดูตัวนี้มีชื่อว่า Cameraman ครับโอ้โหชื่อตรงตัวซะด้วยจัดไปตาที่สองหมด easy เหมือนเดิมราคาในการวางตัวเท่ากันซะด้วยครับไม่อยากเสี่ยงอะวางตัวเก่าก่อนอันไหนเรา Cameraman สิพี่แกเล่นเอาปืนยิงหัวเลยนะครับ cooldown น้อยมากนี่มันตัวดีนี่หว่าเอามาตั้งแนวหน้าทันทีขายตัวเดิมด้วยครับเปลืองพื้นที่มาถึง wave ที่สามแล้วเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ Cameraman ผมโคตรเจ๋งพี่แกยิงเอายิงเอาลากขึ้นหัวกับเล่น Free Fire ไอพวกโถส้วมผ่านไปไม่ได้หรอก wave ที่หกเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับถึงแม้ว่าจะเป็น spider toilet ก็เถอะได้หมดนะครับยิงเป็นลูกเลี้ยงเลยผมจะวาง Cameraman เนี่ยไว้ที่ตรงกลางนะครับเผื่อที่เวลาอัพเนี่ยมันจะได้กินสองเลนมันจะได้คุ้มหน่อยไงเจ้าของช่องโคตร genius wave ยี่สิบแล้วดูครับผม Cameraman ถูกวางอย่างเป็นระเบียบดูยังไงก็เหมือนโรงงานจีนอยู่ดีถ้าถามถึงบอส toilet แล้วก็ก็ใช้ step เดิมเลยครับผมขายตัวหน้าเพื่อมาวางตัวหลังแต่อันนี้ง่ายหน่อยเพราะว่า Cameraman damage เยอะแถมตีเร็วอีกด้วยครับ cooldown ไปแค่ ศูนย์จุดสี่ วิใครมือใหม่เนี่ยผมแนะนำตัวนี้เลยบอสตายสักทีกลับมาหน้าล็อบบี้ดีกว่าของใน shop นี่มันน่าดึงดูดจริงๆผมเนี่ยก็ลังเลครับคิดไปคิดมาจะเติมดีไหมน่าผลสรุปแล้วก็คือเติมครับผมสี่ร้อย Robux ไปเติมที่ร้าน EBB Shop ราคาเพียงแค่หนึ่งร้อยหกสิบบาทถูกเกินได้ยินมาว่าเร็วๆนี้นะครับจะมีบริการ map Toilet Tower Defense ด้วยยังไงก็รอติดตามได้เลยตัดภาพมาทีก็คือเติม Robux มาไปที่เรียบร้อยนะครับว่าแต่จะซื้อตัวไหนดีล่ะส่วนตัวเนี่ยผมอยากจะได้ double coin ด้วยนะครับมันเลยจะเหลืองบอยู่แค่สามร้อย Robux สามร้อย Robux ที่ว่าเนี่ยจะเอาไปเติม starter pack ก็กลัวว่ามันจะไม่ดีเพราะตัวผมเองก็ไม่รู้ไงว่าตัวละครไหนเก่งเน้นเท่ไว้ก่อนก็เลยเอาตัวนี้เลย Jetpack Camera พี่แกมีหนามบนหัวครับก็เลยกดเอาสองร้อยเก้าสิบเก้า Robux จัดไปกด double coin ต่อเรียบร้อยครับผม Robux ใช้หมดอย่างรวดเร็วนี่จะมีแข่งชิงแชมป์การใช้เงินแล้วก็ผมก็ได้ที่หนึ่งไปเลยละครับไหนมาดูตัวละครใหม่หน่อยสิจะบอกว่าตัวละครใหม่เนี่ยมันก็มี stat บอกอยู่นะครับซึ่ง damage เนี่ยโคตรแรงถ้าอัพสุดเนี่ย damage มากสุดถึง สี่หมื่น ตีทีมีจุกแน่นอนแต่แกจะมีข้อเสียก็คือ cooldown นานเกินในช่วงแรกเนี่ยอาจจะเล่นยากหน่อยเข้าไปที่ Toilet City ในรอบนี้ครับห้าวเป้งลองกดโหมด medium ดูซึ่งก็นั่นแหละครับผมมันไม่ไหวอะเนื่องจากว่ามอนมันก็เร็วเกินแถมเลือดเยอะซะด้วยก็เลยกดแล้วมาเริ่มใหม่ครับปรากฏว่าก็ยังไม่ไหวอยู่ดีตัวละครต้นเกมของผมเนี่ยยังไม่โอเคครับเออมาเล่นโหมด easy ก็ได้วะโหมด easy ก็ใช้ step เดิมเลยครับแต่ในรอบนี้เนี่ยผมจะไม่วาง Cameraman กระจายละผมจะวางอยู่ที่จุดเดียวกันเลยให้มันจบที่เส้นแรกไอ้น้องถ้าถามว่าเส้นไหนคงตอบว่าเส้นหมี่แหละครับตอนภาคกันมาหิวอยู่ด้วยตอนนี้ครับผมได้วาง Jetpack Camera มาแล้ว damage หนึ่งหมื่นบวกๆระยะก็กว้างใช้ได้ครับถ้าถามถึงความโหดก็ไม่ต้องถามเลยครับผมพี่แกตีบอลรอบเดียวแตกเลยหวดรอบเดียวรู้เรื่องเล่นโหมด easy แต่ได้เงินหนึ่งร้อยครับพอดีพี่เทปทูเติมมาอีกเก้าสิบเก้า Robux double coin นี่มันคุ้มจริงๆกด play again ไปเลยผมว่าจะฟาร์มเงินก่อนนะครับแล้วก็จะลองไปสุ่มสิบรอบดูกดไปอีกรอบเลยครับจะบอกว่าการเล่นแต่ละครั้งเนี่ยก็ห้ามประมาทเลยชีนะถ้าเกิดวางพลาดหรือว่าผิดตำแหน่งเนี่ยก็อาจจะแพ้ได้เลยเหมือนเดิมเลยครับผมใช้ step เดิมก็คือการวาง Cameraman ให้เป็นแถวเดียวบอกเลยว่าวิธีนี้โคตรเจ๋งผ่านไปโคตรยากครับน้องๆพอวาง Cameraman มาได้สิบสี่ตัวเนี่ยผมก็จะวาง Jetpack Man เป็นตัวสุดท้ายตัวเดียวก็เหลือๆเพราะว่าค่าอัปเกรดมันแพงไม่ใช่อะไรหรอกแล้วคือจะบอกว่า Jetpack Man เนี่ยตอนวางไปแล้วเนี่ยครับมันจะเป็นร่างเริ่มต้นอยู่ พออัพไปเรื่อยๆเนี่ยเขาก็จะมีร่างอัปเกรดของเขาเอง และส่วนตัวนะครับจะปรับให้ Jetpack Man โจมตีไปที่ตัว strongest หรือว่าตัวแข็งแกร่งที่สุด ส่วนพวกตัวกิกกี้นะครับก็ไม่ต้องถามถึงเลย Cameraman ผมเอาอยู่เลือดไหลเป็นน้ำเลยครับผมบอสมาแล้วเดี๋ยวมาดูกัน นี่ออกมายังไม่ทันโค้งเลยนะครับพี่แกก็ตุยไปซะละลังเลเหลือเกินกดล็อบบี้ไปอีกทีนึงหักห้ามใจไม่ได้ครับผมก็เลยจะเอาเงิน สองร้อยห้าสิบ ที่มีเนี่ยไปสุ่มดู ซึ่งก็ได้เกลือครับผมแล้วก็ได้ตัว rare มาตัวหนึ่งก็ไม่แย่นะ Brown Suit Cameraman Camera Suit น้ำตาลนั่นเองพูดไปพูดมาทำไมมันเหมือนสูตรกาแฟวะน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้มาลองเอาไปใช้ดูก็ยังห้าวเป้งเหมือนเดิมครับผมกดโหมด medium ไปเดพอวางไปดูนะครับก็คือพี่แกใช้ปืนข้อดีก็คือพออัปเกรดเป็นหนึ่งรอบเนี่ยพี่แกจะถือสองปืนเลยครับ double ปืนนั่นเอง damage ก็แรง cooldown ก็เร็วระยะก็กว้างใช้ได้ครับตัวนี้โคตรดีน่าจะเป็นร่างอัปเกรดจาก Cameraman นั่นแหละของดีมีคุณภาพและเพราะแบบนั้นแหละครับทำให้ช่วงต้นเกมแรกของโหมด medium ของผมเนี่ยสามารถเอาอยู่แล้วบอกเลยว่าถ้าเอาอยู่แล้วเนี่ยไอพวกโถส้วมมีหวั่นนะครับน้องๆอย่าให้พี่ตั้งตัวได้ก็พอมาถึง wave ที่แปดนะครับผมตัวละครตอนนี้ก็เริ่มมีเยอะแล้วแหละอัปเกรดไปตัวละเวลสองเวลตอนนี้มั่นใจเลยครับว่า medium เนี่ยต้องผ่านแน่นอนคิดแบบนั้นจนกระทั่ง Spider Toilet โผล่มาพี่แกเหมือนมาทั้งหมู่บ้านนะครับนอกจากนี้ Police Toilet ได้มาโคตรเยอะเลยนี่ก็ว่ายกมาทั้งสอนอนี่จะมาอะไรกันเยอะครับเนี่ยแต่ถึงจะไงก็ตามผมก็สามารถผ่านมาถึง wave ที่สิบสองได้ประเด็นก็คือมีโถส้วมตัวหนึ่งนะครับที่มันสามารถทำให้ตัวละครเราเนี่ย stun ได้ด้วยนะนี่มันทำได้ไงวะเนี่ยใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกทีเดี๋ยวนะนี่มัน toilet ติดปืนกลและนอกจากนั้นนะครับเราก็จะได้เจอกับบอส toilet ที่มีเลือดมากกว่า สามหมื่น อยู่ด้วยนะแต่ก็ไม่เท่าไหร่ครับหวานหมูตัวละครใหม่ผมโคตรเจ๋งนอกจากนี้ผมวาง jetpack ไปแล้วด้วยแต่มันจะมีตัวหนึ่งที่ผมไม่พูดถึงไม่ได้เลยครับเครื่องดูดฝุ่น toilet พี่แกเนี่ยเลือดโคตรเยอะเลยครับแต่มีข้อเสียก็คือชอบ drift กลางทางสงสัยดูโตเกียวดริฟต์มากเกินไปบอกแล้วอย่าดูเยอะหลังจากนั้นเกมก็ดำเนินมาเรื่อยๆครับจนกระทั่ง wave ที่ ยี่สิบหก ผมก็ได้วางตัวครบสูตรน้ำตาล สิบสอง ตัว Jetpack Camera อีก สาม ตัวแค่นี้ก็เหลือๆแล้วครับแถมมีตัวหนึ่งอัพเต็มไปแล้วด้วย damage นี่คือฟาดทีรู้เรื่องเรียกได้ว่าบอสเนี่ยโผล่มาแป๊บเดียวนะครับกลับไปเฝ้าพระอินทร์อีกแล้วโอ้โห wave จบได้เงินมา สี่ร้อยอำนาจของ double coin นี่มันดีจริงๆ กด play again และไปที่ medium mode เหมือนเดิม ตอนนี้ก็ไหวครับสามารถตั้งตัวในเกมแรกได้ ผมจะบอกว่าต้นเกมเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ เพราะถ้าเกิดตั้งตัวไม่ได้นี่รู้เรื่องเลยนะฮะ และผมจะบอกว่าผมเป็นคนที่ขี้ประมาทมากๆครับ ตัดภาพมาอีกที นี่ฮะ โอ้โห โถส้วมเต็มหน้าจอกูเลย คือผมได้ไปกด skip ครับผม เพราะว่าเวลามีค่าอย่ามาซ่ากับพี่ แล้วเป็นไงล่ะครับ สุดท้ายแล้วก็คือไม่ผ่านครับผม ไปจบที่ wave ยี่สิบห้า ได้เงินมาแค่ เจ็ดสิบแปด บาท ช้ำใจจริงๆ กด play again ไปอีกรอบ ในรอบนี้สาบานเลยจะไม่ประมาทอีกละ แน่นอนครับว่าต้นเกมเนี่ยผมสามารถตั้งตัวได้ คนเรามันก็ต้องมีพลาดกันบ้างครับ เอาข้อผิดพลาดไปเป็นแรงผลักดัน แน่นอนครับว่าตานี้ผมผ่านฉลุย และก็ได้เงินมาอีก สี่ร้อย เหรียญ ถึงเวลากลับล็อบบี้ไปสุ่มแล้วครับพี่น้อง ไหนไหนไหนอยากจะได้ตัวนี้จริงๆเลย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้ว่าเก่งไหมแต่หายากไว้ก่อนก็ดี ตัวผมเนี่ยประเดิมสุ่มไปที่ หนึ่งร้อย แรกก่อนครับ ได้เกลือมาโอเคเป็นรางดี ถือว่าเอาเกลือออกไปแล้วสุ่มสิบรอบไปเลย ตกใจ มากๆครับไม่ได้มีแอนิเมชันอะไรเลยเหมือนว่า จี เอ็ม เนี่ยเอาเกลือมาโยนใส่หน้าผมเต็มๆชนิดที่ว่าเข้าตาและเข้าจมูกผมนี่แทบจะร้องไห้ครับ epic นี่คือไม่ออกแต่ก็ยังดีที่ rare เนี่ยมันมาให้ผมสามตัวถึงมันจะเป็นตัวซ้ำก็เถอะและพออ่าน stat แต่ละตัวไปเรื่อยๆนะครับ rare ตัวนี้ก็ถือว่าดีอยู่นะ damage สูงสุด แปดสิบ cooldown เนี่ยน้อยมาก ศูนย์จุดสอง วิระยะก็ใช้ได้ครับแต่ข้อดีของมันเนี่ยคือมันเป็น เอ โอ อี นั่นก็แปลว่าถ้าเกิดศัตรูอยู่ในวงเนี่ยครับจะได้รับ damage ทั้งหมดกดเอาเข้าทีมเลยสิครับจะรออะไรอ่านี่ก็พากมานานแล้วนะพักภารกิจกากไปเทพไว้แต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวมาต่อกัน อี พี สอง ดีกว่าหากใครชอบเนี่ยกดไลค์และคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปด้วยนะครับและไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปที่ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ